โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทยาสิทธิสังกับผมปาโต้นั่นเองครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มา cast เกมอะไรเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาจัด สิบ อันดับเกมผีที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมกันนะครับ โอเคจะมีเกมอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ สิบ Head Horse เกมนี้ก็จะเป็นเกมผีหัวม้านั่นเองครับ โดยฆาตกรจะเป็นหัวม้านั่นเองครับ ชื่อก็บอกอยู่ว่า Head Horse ส่วนที่เหลือผมก็ไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เกมนี้เนี่ยที่ผมเอามันมาอยู่ในอันดับที่สิบก็เพราะว่าลักษณะตัวของตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ห้า Horror อาร์ อี ซี เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ผมเคย cast ไปนั่นเองครับ ก็จะเป็นเกมที่แบบว่าเราเข้ามาสำรวจสถานที่มาเก็บวิญญาณผีนั่นเองครับ ผมก็พูดไปมั่วๆแหละครับ ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีครับ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับอันดับที่เก้าครับ อันดับที่ แปด I The Horror Game เหตุผลที่เอาไอ ที่ผมเอา เกม I เนี่ยมาอยู่ในอันดับที่ หก เอ้ย มาอยู่ในอันดับที่ แปด เนี่ยก็เพราะว่ามันมีความหลอนนะครับ ในตัวของผมเองครับ ก็คือเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมผีกระสือนะ แล้วก็แบบว่า ตอนนี้เนี่ยครับ ก็ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมแนวสยองขวัญอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว แต่ว่าก็สนุกนะเกมเนี้ย ถึงจะน่ากลัวแต่สนุกมากเลยนะครับ เกมนี้เนี่ย อันดับที่ เจ็ด The Fear สาม เกม The Fear สาม เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็น่ากลัวในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่คุณ บี เอ็กซ์ ที วี แคสไปนะครับ โอเค แล้วผมก็เล่นเกมนี้ด้วยบอกได้เลยครับ เป็นเกมผีที่ออกแนวสยองแล้วก็มีความสนุกด้วยครับ โอเค อันดับที่ หก The Fear เกมอย่าเพิ่งตกใจไปครับ เพราะว่านี่คือเกมผีเกมเดียวกันครับ The Fear เนี่ย แต่เป็นถึงแม้จะเป็นเกมผีเกมเดียวกัน แต่ว่าภาคที่หนึ่งนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวกว่าภาคที่สองมากๆเลยครับ ทั้งผีทั้งกราฟิกอะไรในเกมครับ ค่อนข้างน่ากลัวแถมยังมีเนื้อเรื่องด้วยครับ เกมนี้เนี่ย ก็ใครที่ชอบเกมผีผสมกับเนื้อเรื่องครับ ก็ไม่ควรพลาดเกม The Fear ทั้งภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเลยนะครับ อันดับที่ห้า Slender Man เกมแล้วก็ที่เหลือก็อ่านไม่ออกเลยครับแต่ว่าเกมนี้ครับเป็นเกมผีที่ผมเคยเล่นครับเกม Slender Man แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยครับเพราะว่าเราเข้ามาอยู่ในป่าแห่งหนึ่งครับที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยครับตัวเราก็ถือตะเกียงครับแล้วก็จะ Slender Man จะโผล่มาตอนไหนก็ได้ครับเพราะว่า ผีตัวนี้เนี่ยนะครับห้ามจ้องหน้ามันนานเด็ดขาดครับไม่นั้นเนี่ยเราจะตายทันทีเลยครับถ้าเราจ้องหน้ามันนานครับ ก็ถือว่าก็เป็นเกมที่น่ากลัวอีกเกมหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ก็คือเกม Slendrina The School นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของเกมผี Slendrina กันแล้วครับ ซึ่งหมายความว่าตั้งแต่อันดับสี่ถึงอันดับหนึ่งจะมีแต่ Slendrina ครับ ก็เกมผี Slendrina The School เนี่ยก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างก็ค่อนข้างน่ากลัวครับ เป็นผีที่อยู่ในโรงเรียนครับแต่ความจริงมันก็น่าจะอยู่ในห้องใต้ดินนั่นแหละครับ ก็ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยครับเกมนี้เนี่ย อันดับที่สาม Slendrina The Cellar ทู ก็เกมนี้ถือว่าก็น่ากลัวอีกแบบหนึ่งครับ เป็นเกมห้องใต้ดินนะครับที่มี Slendrina อยู่นั่นเองครับ ก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆครับ แถมผีในเกม Slendrina ทุกเกมเลยเนี่ย มักจะโผล่มาข้างหลังครับให้เราตกใจแล้วเวลาเราเจอมัน เราต้องพยายามหันหน้าหนีด้วย เพราะว่าถ้าเราจ้องมันนานๆเราก็จะตายนั่นเองครับ ก็ถือว่าก็เป็นเกมที่น่ากลัวมากๆเลยครับ เกม Slendrina ทุกภาคเนี่ย ผมไม่กล้าจะเดินออกจากห้องเลยครับ ครับ น่ากลัวมากๆเลย อันดับที่สอง เกม Slendrina The Cellar ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่ากลัวมากๆเลยนะ ภาคหนึ่งเนี่ย น่ากลัวกว่าภาคสองด้วยครับ โอ้โห ถือว่าผมไม่กล้ามองอะไรเลยนะครับ เกมนี้เนี่ย ผมก็ไม่กล้าออกจากห้องด้วยครับ น่ากลัวมากๆเลยครับ อันดับที่หนึ่ง House of Slendrina เกม House of Slendrina เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมแล้วครับ เพราะเพราะว่าผมไม่ค่อยจะชอบเกมผี Slendrina สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆเลยครับ โอ้โห โคตรน่ากลัว และนี่ก็คือ สิบ อันดับเกมผีที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทยสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผม ลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม